ณีของพรรคก้าวไกลเนี่ย ถ้าก้าวไกลคิดอย่างมีความสุขนะ
อืม
เสนอกฎหมายเพื่อให้เพื่อไทยคว่ำเนี่ย
อืม
โอ้
นะครับง่ายที่สุด
เสนอไปยังไงเพื่อไทยก็คว่ำ
ก็ ถ้าถ้าสำเร็จก็อาจจะได้อีกแบบนะ
อืม
แต่ว่าถ้าไม่สำเร็จคนที่ได้รับการประนามคือพรรคเพื่อไทย
เพื่อไทย
เพราะฉะนั้นไอ้พรบเรื่องแรงงานที่ว่าเนี่ยเห็นไหมคนก็จะสาปแช่งพรรคเพื่อไทย
ครับ
ใช่
เห็นไหม
อืม
ถ้าผ่านมันก็ไม่มีอะไร
ใช่ใช่
อืมอืม
นะครับไม่มีอะไรตื่นเต้นแต่พอ
เหมือนในค้างเติ่งสามสิบเอ็ดฉบับอะไรเนี่ยที่ไม่ผ่านกัน
ทีนี้ที่ค้างที่ค้างจังสามฉบับก็เพื่อไทยไปรัฐบาล
เพื่อไทย
อืม
เพราะว่าเขามีความรู้สึกมันต้องแข่งขัน
อืม
เขาจะให้ก้าวไกลสำเร็จได้ยังไงได้ไงแต่ก้าวไกลเนี่ย
อืม
คว่ำก็ได้ นะผ่านก็ได้
ผ่านก็ได้
อืม
นะครับไม่เซ็นให้ ที่จะเข้าสภาก้าวไกลก็ยังได้อยู่
อืม
อยู่แบบนี้ไม่ต้องเดือดร้อนไม่กดดัน
อืม อืม
แล้วก็จะบอกว่าวันไหนเป็นเสียงข้างมากในสำเร็จ นะครับเสนอไปเพื่อให้เจตนาคว่ำเลยเอาเอาเอาความความความทางนี้ก็คว่ำความเสร็จก็ยิ้มไม่ต้องเครียด
อืม อืม
เอาพรุ่งนี้เสนอเรื่องกฎหมายฉบับอื่นต่อคว่ำอีกคว่ำอีกคว่ำอีกไม่ต้องทำอะไร
ว่า
ครับ
และจะได้รับความนิยมจากการเสนอกฎหมายแล้วถูกคว่ำ
เออ
ความไม่สำเร็จจะนำไปสู่ความสำเร็จ
อืม
นั่น
ในในในอดีตเนี่ยพรรครัฐบาลในอดีตเขาเป็นแบบนี้ไหมที่แบบฝ่ายฝ่ายตรงข้ามที่ไม่ใช่รัฐบาลเสนออะไรกฎหมายเราคว่ำหมดเนี่ยบางคนก็บอกว่าทุกรัฐบาลก็ทำกันมันเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่า
คือทำบ้างแต่ไม่ไม่ใช่ทุกทุกฉบับ
เออทุกฉบับ มันไม่หรอกมัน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 มีเหตุมีผลมัน
อืม ครับ
เออมันมีเหตุมีผลมัน
อืม
และอันเนี้ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย การที่มาอภิปรายแล้วถ่ายทอดเนี่ยสำคัญที่สุด
อืมอืม
เพราะประชาชนจะเห็น
ครับ
หลักการให้เหตุผล
อืมอืม
เนี่ยไงอันที่ไอ้เรื่องกฎหมายแรงงานแล้วมันมาเสียการทรงตัวเนี่ย
อืม
เพราะประชาชนฟังแล้วผู้ใช้แรงงานฟังเนี่ย
อืม
ชัดเจนก็อ่ะเอาอีกแล้ว
อืม
และยิ่งถ้ามาเทียบเคียงแบบที่ตู่ว่าเนี่ยไอ้ตัวคนมาคว่ำมาทำงาน
อืม
<laughs> ทำงานเกี่ยว
อืมอืม
ก็จะมาเนี่ยเนี่ยคือมันอันเนี้ยมันดีตรงที่ว่าต้องถ่ายทอดเขาไว้
ครับ
แล้วบางไอ้คณะกรรมาธิการเขายังอยากให้ถ่ายทอดที่เขากรรมาธิการเลยจริงไหม
อืมอืมอืม
ไม่ปิดอยากจะเปิดเผยบันทงบันทึกอะไรเลย
อืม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 
เพราะตรงนี้เราต้องยอมรับเป็นตัวแทนประชาชน
อืม ครับ
พี่น้องประชาชนเนี่ยสำคัญที่สุดของหลักประชาธิปไตยเนี่ยสองข้อเท่านั้นละ
อืม
มีส่วนร่วมตรวจสอบได้
อืม
ประชาชนเขาก็มีส่วนร่วมเสนอกฎหมายได้ผ่านผู้แทนก็ได้เสนอตรงก็ได้
อืม อืม อืมอืม
นะและขณะเดียวกันขอให้ตรวจสอบได้
อืม
ไม่ใช่ปิดลับปิดลับ